ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มแผงวงจร Zigbee Module ตัวนี้เข้าไปในแอปพลิเคชัน eWeLink นะครับ ซึ่งเราจะต้องมี Zigbee Gateway ก่อนนะครับ เวลาที่ผมเพิ่มเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะไปอยู่ในแอปพลิเคชัน eWeLink ในหน้าแรกนี่แหละ ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีอุปกรณ์ตัวอื่นของ eWeLink มันก็จะเรียงกันอยู่ตรงนี้ เวลาที่เราจะเพิ่มเจ้าแผงวงจรตัวนี้เข้าไปเนี่ย ต้องเข้าไปที่ Zigbee Gateway ก่อน ไม่ใช่กดบวกตรงนี้นะครับต้องเข้าไปที่ Zigbee Gateway ตัวนั้นก่อนนะครับ ตอนนี้ใน Zigbee Gateway ตัวที่เราสาธิตอยู่นี้เนี่ยยังไม่มีอุปกรณ์ตัวไหนอยู่เลยนะครับ มันก็จะโล่งๆอย่างนี้นะครับ แต่ถ้ามีอยู่แล้วก็จะมีรายชื่อของอุปกรณ์เรียงอยู่ เราก็กดบวกเข้าไปนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มี มันจะเป็นปุ่มที่ขึ้นว่า Add ที่หน้าแรกก่อน ให้เราจ่ายไฟเข้าแผงวงจรนะครับ ในครั้งแรกที่เราจ่ายไฟเข้าแผงวงจรเนี่ยจะมีไฟสีแดงตัวนี้กระพริบนะครับ จังหวะของการกระพริบเนี่ยถ้าเพื่อนๆที่เคยใช้ eWeLink จะรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับจังหวะของการ pairing ใช่ไหมครับ ก็ถูกต้องครับ เพราะว่าแผงวงจรนี้เนี่ยมันต้องใช้กับแอปพลิเคชันได้ทั้ง2แอปพลิเคชัน เพราะฉะนั้น format ที่ใช้ในการเข้าสู่โหมด pairing เนี่ยมันจะไม่ได้ใช้เป็น format ของ eWeLink หรือ Smart Life นะครับเขาจะใช้จังหวะของการกระพริบแบบนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆต่อแหล่งจ่ายไฟเข้าไปแล้ว ไฟสีแดงไม่กระพริบแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่มใดปุ่มหนึ่งใน4ปุ่มข้างล่างเนี่ยนะครับ ค้างไว้จนไฟสีแดงกระพริบแบบนี้ ก็สามารถเข้าสู่โหมดจับคู่ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ของผมอยู่ในโหมดจับคู่แล้วก็ไม่ต้องกดนะครับ ก็มาที่หน้าจอของสมาร์ทโฟนนะครับ กด Add ครับ แค่นี้เองนะครับ มันก็จะทำการค้นหาแผงวงจรตรงนี้แล้ว โอเค ไฟหยุดกระพริบแล้วนะครับ แล้วมันก็บอกว่าเห็นอุปกรณ์1ตัว กด next นะครับ เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเพิ่มแผงวงจร Zigbee ตัวนี้มาไว้ในแอปพลิเคชัน eWeLink ภายใต้ Zigbee Gateway แล้วนะครับ เวลากดเข้าไปใช้งานก็แตะเข้าไปแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นปุ่มแบบเดียวกับที่เคยใช้กับแผงวงจร Wi-Fi นั่นแหละครับ ซึ่งโหมดการทำงานของแผงวงจรนี้เนี่ยก็แล้วแต่ว่าจะตั้งไว้ที่บอร์ดว่าอะไร ซึ่งเป็นไปได้ว่าจากโรงงานอาจจะตั้งเป็น self lock mode มาหรือ momentary ก็ได้นะครับ แต่ในลักษณะนี้จะเป็น self lock นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยนโหมดจำได้ใช่ไหมครับ ให้เราไปกดที่ปุ่มตรงนี้ กดไปจนเจอโหมดที่เราต้องการนะครับ กด1ครั้ง ดูซิเป็นโหมดอะไรนะครับ อ๋อ อันนี้เป็น interlock นะครับ แต่ถ้าต้องการ momentary หรือ inching ให้กดตรงนี้อีก มันจะวนกันไปนะครับ อย่างนี้ ตอนนี้เพื่อนๆก็เพิ่มแผงวงจร Zigbee เข้าไปในแอปพลิเคชัน eWeLink ได้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยนชื่อนะครับ ชื่อที่จะเปลี่ยนเนี่ยจะมีอยู่ 5 จุดนะครับ จุดนี้เป็นชื่อที่แผงวงจรถูกตั้งมาเป็น default นะครับ เราเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเราถอยกลับไปดูเนี่ย เราจะเห็นว่าชื่อนี้มันจะถูกตั้งมาจากโรงงาน และคำว่า Channel 1 Channel 2 Channel 3 Channel 4 เนี่ย มันก็คือปุ่ม 1 ปุ่ม 2 ปุ่ม 3 ปุ่ม 4 นั่นเองนะครับ ถูกตั้งมาจากโรงงานแบบนี้ ตรงนี้อาจจะเอาไปใช้ควบคุมไฟโรงรถ อาจจะมี Channel 1 เป็นไฟโรงรถหลัก Channel 2 เป็นไฟโรงรถเสริม Channel 3 เป็นไฟสวนหน้าบ้าน Channel 4 เป็นไฟประตูหน้าบ้านทำนองนี้เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อให้เป็นชื่อของหลอดไฟได้นะครับ วิธีการเปลี่ยนกดไปที่ตัวนี้ ให้เป็นหน้าใหญ่ๆก่อน แล้วก็ไปที่จุดจุดจุดทางขวาบนนะครับ ตรง name เนี่ยนะครับ ให้เราแตะเข้าไป มันก็จะมี 5 บรรทัดใช่ไหมครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นชื่อที่เราต้องการ ลบทิ้ง เปลี่ยนชื่อ แล้วก็เซฟออกมานะครับ กลุ่มนี้คือกลุ่มไฟโรงรถ ไฟโรงรถ กดเซฟออกมา ชื่อแผงวงจรตัวนี้จะชื่อว่าไฟโรงรถแล้ว Channel 1ผมบอกว่าเป็นไฟโรงรถหลัก ไฟโรงรถหลัก กดเซฟนะครับ Channel 2 เป็นไฟโรงรถเสริม แบบนี้กดเซฟออกมา Channel 3 ไฟสวนหน้าบ้าน แบบนี้กดเซฟออกมา Channel 4 เป็นไฟประตูหน้า แบบนี้เป็นต้นนะครับ กดเซฟออกมา แล้วก็กดถอยกลับไป กดถอยกลับไป เพื่อนๆก็จะได้ชื่อของปุ่มตามที่ตั้งไว้นะครับ จะถอยกลับมาก็จะเห็นว่าเป็นกลุ่มของไฟโรงรถ มีไฟโรงรถหลักโรงรถเสริมไฟสวนหน้าบ้านไฟประตูหน้านะครับ เท่านี้เองนะครับ เอาละครับ เมื่อเพื่อนๆทำได้แบบนี้ก็แปลว่าสามารถเปลี่ยนชื่อปุ่มต่างๆได้แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชัน Schedule นะครับ จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับตัว Wi-Fi ที่เราเคยใช้อยู่นั่นแหละ เป็นการตั้งเวลาการปิดหรือตั้งเวลาการเปิด เวลาเราแตะเข้าไปแล้วในหน้าจอหน้าแรกเนี้ยมันคือตารางรวมของการตั้งเวลาทั้งหมดที่ตั้งเอาไว้ แต่ว่าในครั้งแรกมันก็จะโล่งๆอย่างนี้นะครับ การตั้งเวลาของฟังก์ชัน Schedule เนี่ยสามารถตั้งได้แค่ 8 โปรแกรมนะครับ เวลาจะตั้งก็ต้องมากดที่ Add ตรงนี้เป็นชั่วโมง สมมุติถ้าเราจะให้ไฟสวนเปิด 18 นาฬิกา ก็เลือกที่ 18 ตรงนี้ก็เป็น 00 นะครับ Repeat จะให้มีการเปิดไฟสวนทุกวันไหม ถ้าต้องการแบบนั้นทุกวันให้กดไปที่ตรงนี้ แล้วก็เลือกติ๊ก ทุกวัน หรืออยากจะให้เปิดวันที่ต้องการก็ได้นะครับ กด save ถ้าเลือกทุกวันมันจะขึ้น everyday ให้นะครับ Action ของไฟจะให้ทำอะไรให้ on on ก็คือ on off ก็คือ off นะครับ เลือกเป็น on ไว้กด save Channel ที่ต้องการให้มีผล เมื่อกี้บอกว่าเป็นไฟสวนใช่ไหมครับ กดไป มันก็คือ 4 Channel ที่เราเปลี่ยนชื่อนั่นแหละ ให้เป็นไฟสวนแบบนี้ กด save กด save เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แปลว่า 18 นาฬิกาไฟสวนหน้าบ้านจะเปิดทุกวัน ซึ่งตรงนี้เราจะสังเกตว่ามีสวิตช์ปิดเปิดการตั้งเวลานี้ได้นะครับ ไม่ต้องลบทิ้งนะครับ แต่ถ้าต้องการจะลบเลยก็แตะไปที่ตรงนี้แล้วเลือก delete ก็ได้นะครับ โอเค ผมยังไม่ delete แล้วกันนะครับ เมื่อเราตั้งแล้วเนี่ย เวลาที่เรากลับมาที่หน้าแรกจะเห็นว่าตรง schedule เนี่ยจะมีเลข1สีแดงๆขึ้นมานะครับ ก็แปลว่ามี 1 โปรแกรมที่ถูกตั้งเอาไว้ตอนนี้นั่นเองครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับ ชื่อว่า timer นะครับ ก็คือการตั้งเวลานับถอยหลังนะครับ เวลากดเข้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นหน้ารวมของการตั้งเวลานับถอยหลังนะครับ ถ้ายังไม่มีการตั้งมันก็จะโล่งๆอย่างนี้ ถ้าตั้งก็กด add แล้วเวลาในการนับถอยหลังก็จะมีให้เราเลือกว่าเราต้องการให้นับถอยหลังแล้วทำอะไร ตอนนี้ให้มันตั้งเวลานับถอยหลังสัก 10 นาที แล้วให้มัน on แล้ว channel ไหนสมมติว่าเป็นไฟประตูหน้าเลือกตรงนี้ แล้วก็ save เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านดูคร่าวๆก็คือตั้งเวลานับถอยหลังเมื่อครบ 10 นาทีให้เปิดไฟประตูหน้า มันจะเริ่มต้นจากที่เรากด save นี่แหละ นี่นะครับ มันจะเริ่มต้นนับถอยหลัง 10 นาที แล้วเปิดไฟประตูหน้า ถ้าเราต้องการจะเพิ่มก็กดเพิ่มตรงนี้ได้อีก เรียบร้อยก็กด save ออกมา แล้วก็ถอยออกมาดูที่หน้าแรก ตรง timer จะมีเลข 1 ก็คือโปรแกรมที่เราตั้งเอาไว้นั่นเอง เมื่อครบ 10 นาทีแล้ว ไฟประตูหน้าก็จะติดขึ้นมานั่นเองนะครับ 2 ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับคือ all on และ all off นะครับ ก็ตรงตัวนะครับ ถ้าเราแตะตรงนี้ มันก็จะเปิดหมดทุก Channel เลยนะครับ แต่ถ้าเรากดตรง all off มันก็จะปิดทุก Channel เช่นกันนะครับ ลักษณะนี้เนี่ยจะใช้ได้ผลดีกับโหมด self lock self lock คือกดติดกดดับใช่ไหมครับ แต่ถ้าตั้งเป็น momentary หรือ interlock มันจะไม่ค่อยได้ผลนะครับ เราลองตั้งเป็นแบบ interlock ก่อน all on มันก็จะเละเทะไปเลยนะครับ มั่วไปหมดนะครับ หรือว่าเป็นโหมด momentary ลองดูนะครับ เวลาที่เรา all on ติดนะใช่ แต่มันไม่ค้าง มันก็จะตัดออกไปนะครับ อีกหนึ่งคำถามที่มักจะโดนถามนะครับ ก็คือว่าแผงวงจรตัวนี้สามารถแชร์ให้กับ eWeLink บัญชีอื่นได้ไหม ต้องตอบอย่างนี้นะครับว่าปกติแล้วอุปกรณ์ที่เป็น Zigbee แบบนี้เนี่ยมันแชร์รายตัวไม่ได้นะครับ สมมุติว่าถ้าเรามีอุปกรณ์ที่อยู่ใน Zigbee Gateway หลาย ๆ ตัว แต่เราอยากจะแชร์ไปตัวเดียวมันทำไม่ได้นะครับ มันจะต้องแชร์ทุกตัวที่อยู่ใน Gateway ตัวเดียวกันไปหมดเลยนะครับ วิธีการแชร์กดไปตรงนี้ กดตรงนี้มันไม่มีเมนูแชร์นะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าแรก ใน Zigbee นะครับ ให้เราเริ่มต้นโดยการกดที่ Zigbee ตัวนี้ กดที่จุดจุดจุดแล้วไปที่แชร์ เวลาแชร์ไปเนี่ย ใส่เป็น eWeLink อีกบัญชีหนึ่ง เมื่อเรากดแชร์ไป มันจะแชร์ไปทั้งหมดเลยนะครับ อาจจะต้องดูนะครับว่าเราต้องการจะแชร์แบบนั้นหรือเปล่านะครับ